จ้ามาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ อ่าเกษตรบ้านๆ by เบนเนาะเดี๋ยวเบนจะพาเดี๋ยวกลับกล่องนะเบิ่งนะ ลงอยู่ในน้ำได้นี่ นี่จ้า เบิ่ง พามาเบิ่งไข่หอยเชอรี่เบนห้องจะเก็บไปวันที่ยี่สิบห้าวังหันได้นี่มึงไข่อีกแล้วไข่เต็มเลยเนาะจ้านี่นี่ ไข่เต็มเลย เต็มเลย จักมือยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสี่มือพุ่นนะ ขนาดมีแค่ร้อยเก้าสิบตัวหนึ่งเด้อจ้าอยู่ในกระชังนี่ ร้อยเก้าสิบตัวมึงเนี่ยมันไข่เต็มเลยพุ่นนะ เห็นบ่สะออนคักเนี่ยไข่อยู่นะ มื้ออื่นเป็นก็สิไปซื้อกระชังอีกเนาะมื้ออื่นจะไปโนนสูงเนาะ ไปซื้อกระชัง มึงเนี่ยทุกคนสะออนคัก อยากให้ มีจำหน่ายไวๆจ้าอยากให้มีจำหน่ายไวๆจะได้มีอ่าเงินเข้ารายวันเนาะ นี่ กะว่าจะขยายให้มันหลายกว่าเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้เบนลงมาในน้ำในสระเนาะมาเก็บอ่าจอกดอกกุหลาบเนาะจ้ะจะเป็นการขยายพันธุ์อ่าต่อยอดนะคะ ต่อไปเนาะนี่เบนกำลังเก็บ อาจจะไปขยายพันธุ์เพื่อจะขายเสริมกันกับแหนแดงเนาะจ้ะ จะเพาะเพิ่นเพราะว่าเห็นเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเกษตรอ่าใน อ่า YouTube หรือต่างๆเพิ่นว่าขายได้นะคะดอกละบาทเนาะบางหม่องเพิ่นก็ขายโลละสองร้อยเนาะจ้ะก็เลยจะเก็บไปเลี้ยงเสริมกันกับแหนแดงที่เบนเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีหอยเชอรี่หอยเชอรี่ก็จะขยายเพิ่มนะคะอยากมีรายได้แบบรายวันเนาะ เก็บไข่หอยเชอรี่ขายให้คุณแม่เบนมีรายได้เนาะ เราก็จะได้เป็นผู้สูงอายุมีคุณภาพเนาะจ้ะเบิ่งไข่หอยเชอรี่อยู่ใน เบิ่งได้จ้ะนี่ เบิ่งเบิ่ง หลายบ่ แชร์ให้เบนนะเด้อจ้ะพามาเบิ่งไข่หอยเชอรี่จ้าทุกคนเบนอยู่ในน้ำเด้อนี่ เบิ่งเนี่ยไข่หอยเชอรี่อันนี้เบนเลี้ยงไว้นี่เป็นชุดแรกเนาะเบนเอามาฟักอ่าตั้งแต่ช่วงเดือนอ่าพฤศจิกาเนาะจ้ะแล้วที่นี่ก็เลี้ยงได้ร้อยเก้าสิบตัวจ้ะแล้วก็มาปล่อยลงในน้ำธรรมชาติเนาะ คิดว่าเพิ่นเพิ่นน่าจะมักอยู่น้ำธรรมชาติเพิ่นจะไข่ดีเนาะจ้ะอันนี้ร้อยเก้าสิบตัวเนาะยังไข่หลายปานนี้เนาะผู้บางคนที่เพิ่นเลี้ยงแบบสามร้อยสี่ร้อยอ่ะพ่อแม่พันธุ์นี่โอ้ยคือสิไข่หลายคัก ขนาดของเบนมีแค่ร้อยเก้าสิบตัวนี่ไข่หลาย อ่าเก็บไปแล้ววันที่ยี่สิบห้า เมษายนเนาะจ้ะเก็บไปชุดเก็บไปชุดแรกนะคือ วันที่สิบห้าเมษายนแล้วก็ชุดที่สองยี่สิบห้าเมษายนวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกสี่เนาะจ้ะเบิ่งแค่สี่มื้อผ่านไปไข่ย่างหลายเริ่มไข่หลายเพราะว่าฝนตกเนาะจ้ะเพิ่นก็สิไข่ดี ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เบนเนาะจ้ะมามาแบ่งปันเนาะมาแบ่งปันเฮาก็อยากเลี้ยงให้มันได้แบบได้หลายเนาะเฮาจะได้มีรายได้อยากให้คุณแม่เพิ่นมีรายได้รายรายวันเนาะอยากให้เพิ่นมีอ่าคุณภาพที่ดีเนาะผู้สูงอายุที่แบบว่า มีรายได้เนาะเข้ามาในบ้านซุมื้อเราจะได้ happy เนาะจะได้บ่ได้ว่าถ้าถ้าอยากได้เงินแต่นำลูกหยังซี้ลูกบ่ส่งให้ก็หน้าหงิกหน้างอหยังซี้ <laughs> จะ โอเคจ้ะเบิ่งอันนี้เป็นก็ไปเก็บจากธรรมชาติเนาะจ้ะ อ่าปกติบ่มีเด้อจ้ะหอยอยู่สระของเบนน่ะบ่มีแต่ว่าอ่า ช่วงอ่าเดือนกรกฎาสิงหานะแม่เพิ่นซื้อหอยนะคะซื้อหอยเชอรี่น่ะมาปล่อยนะคะประมาณสองกิโลเนาะเอามาถิ่มลง ก็เลยมีหอยนะคะอยู่ในสาเบนแต่ก็บ่ค่อยย่างหลายปานใดหรอกจ้ะเพราะว่านกนกหลายนกมาจอบกินเนาะมาง่อยมาง่อยน้ำหยาน้ำหยังสิล่ะจ้ะนี่มันก็มันหกเนาะก็มาง่อยน้ำหยาน้ำหยังลักกินหอยเฮาเนาะ มันก็ธรรมดาเนาะจ้ะสัตว์ เพิ่นก็อยากจะอยู่รอดเพิ่นก็ต้องหาแนวอยู่แนวกินเนาะเพราะมันก็อึดหม้องอยู่หม้องกินแล้วหม้องใดอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็สิมาอาศัยอยู่นะจ้ะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง เบนก็จะถิ่มพวกผักบุ้งอีหยังให้อยู่เชิงธรรมชาติแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ให้เพิ่นกินเนาะแล้วก็มีปล่อยแหนแดงไปนำเนาะจ้ะอันนั้นแหนแดงอยู่พุ่นอาจจะปล่อยแหนแดงให้กินแล้วก็มีหัวอาหารนำนะคะเนาน้ำเพิ่นก็สิบ่เสียเนาะเพราะอยู่ในสระธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ เบนก็สิให้อาหารตอนช่วงสามทุ่มนะคะสามทุ่มเบนก็จะมาให้อาหารคือคือให้อาหารปลาดุกเนาะจ้ะเพราะว่า อ่าบ่ต้องลงทุนซับซ้อนเนาะเพราะว่าเฮาก็เลี้ยงปลาอยู่แล้วในสาเฮาเนาะมีปลาเข็งเฮาก็เทิงให้ปลาเฮาอยู่ในสาแล้วเฮาก็ได้ให้หอยเชอรี่นำหอยเชอรี่เพิ่นก็กินบ่เปลืองเนาะจ้ะกินบ่เปลืองเลยอ่าเบนในว่านให้ประมาณกำมือนึงอะกำมือนี่แหละ นี่ยามมื้อแลงมานะคะแล้วก็อ่าให้พวกซุ่มอนุบาลกับประมาณ สองสาม เม็ดนะคะอนุบาลอยู่ก็ให้ สองสาม เม็ดมันก็สิมาดูดกินนะคะ ก็บ่ได้ให้หลวงให้หลายเนาะเพิ่นก็กินหน่อยเพราะว่าเพิ่นอาศัยว่ากินพืชอยู่แล้วนะคะทุกคน โอเคเนาะจ้าอ่าเป็นลงมาในน้ำมาเก็บจอก จอกดอกกุหลาบจ้า อ่าไปเลี้ยงเสริมกันกับแหนแดงแล้วก็เลย เห็นไข่หอยเชอรี่ก็เลยเก็บน้ำเนาะ โอเคจ้าเอาเบนจะไปหา เก็บไข่หอยเชอรี่ไปฟักอีกนะคะโอเคนะจ้า อ่าเดี๋ยวค่อยพบกันนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคนไหนกลับมาย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เบนกดไลค์กดคอมเมนต์เบนได้เนาะทุกคนเนาะเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเบนก็เป็นมือใหม่เนาะเกษตรบ้านๆมือใหม่มือใหม่หัดเลี้ยงเนาะ หัดเลี้ยงหัดเลี้ยงหอยเบิ่งมาหาเก็บมาหาเก็บในป่าอหย่างก็คือเอิ้น ป่าอหย่างอาจารย์นี่ จำซื้อไปได้อีกแหละอหย่างเกาะ ปลาอหย่างเกาะ หญ้าอันนี้หญ้าป้องจะได้ นี่แดดออกนี่เบนจะได้มาเกี่ยวออกได้จ้ะมาทำความสะอาดออกดึงออกเพราะว่าเดี๋ยวมันเบ้าออกเดี๋ยวมันจะแพร่ไปหลายกว่าเก่าเนาะจ้ะ แม่เพิ่นบอกว่าให้เอาออกเนาะ มาดึงออก ดึงออกแม่ว่าให้มาเกี่ยว ก็เลยสิมาเกี่ยวเนาะจ้ะเกี่ยวเท่าปีกายมีนิดเดียวปีนี้ก็แพร่หลายเนาะหญ้าป้องเนาะ หญ้าปล้องหลายคักมันจะหกแม่ว่าเดี๋ยวงูเดี๋ยวหยังมามาซ่อนอยู่เนาะ จ้ะโอเคค่ะไปละค่ะนี่ค่ะบ่อหอยเชอรี่เบน อันนี้มามาทำให้เนาะกระชังเลี้ยง โอ้ยไข่ย่างเต็ม เห็นไหมคะสะอ่อนไข่ สี่มือเลยจ้ะนี่ หลังจากวันที่ยี่สิบห้าเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง ปล่อยไว้สี่มือไข่หลายปานนี้ละอันหอยมีแค่ร้อยเก้าสิบตัวเด้อจ้ะพ่อแม่พันธุ์เพิ่นน่ะรวมกัน ร้อยเก้าสิบตัวปล่อยปล่อยลงนี่ มึงจะเพิ่นไข่เนี่ยอายุเพิ่น อายุหอยเบนนี่หกเดือนจ้ะเพิ่นเริ่มไข่ตั้งแต่อายุห้าเดือนเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นบ่ได้ซื้อแล้วจ้ะอันนี้ก็คือเฮาเริ่มต้นที่เราเองแต่เอาไข่เพิ่นมาฟักเอาไข่เพิ่นมาฟักแล้วก็เลี้ยงเพิ่นมาเรื่อยๆนะคะจนเพิ่นใหญ่เป็นอ่า ใหญ่แบบว่าจน ผสมพันธุ์ได้เฮาก็เลยเอามาลงครบห้าเดือนก็เลยเอามาลงบ่อบ่อดินบ่อธรรมชาติเนี่ยนะจ๊ะในกระชัง ตอนแรกเบนก็เลี้ยงอยู่ในบ่อซีเมนต์ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เลยสังเกตว่าเพิ่นบ่ยอมไข่สักเที่ยเพิ่นผสมพันธุ์แล้วเพิ่นบ่ไข่ ก็เลยคิดว่าน่าจะไปอยู่กับธรรมชาติเพิ่นจะไข่เร็วกว่าก็เลยตัดสินใจเอาลงบ่อธรรมชาตินะจ๊ะ บางอันมันก็ฟักแล้วก็มีเด้อจ้ะเบนเก็บบ่ทันบางเทื่อเพิ่นก็ฟักโตไปนำ อันนี้ก็คือผึ่งไข่ใหม่เบิ่งไข่ใหม่ยามมื้อแลงมาเบิ่งโลดจ้ะ ขึ้นมาไข่เต็มเลยยามมื้อแลงนี่จะมาเบิ่งช่วงสามทุ่ม จะมาซุมื้อสามทุ่มนี่เบนก็จะมาละ โอเคค่ะทุกคนมีคำถามอะไรก็ทักเบนมาได้นะ เบนกำลัง จะแบบว่าขยายพันธุ์หอยเชอรี่เนาะ อยากให้คุณแม่ มีรายได้เนาะผู้สูงอายุเนาะให้มีรายได้รายวันเนาะเราก็เริ่มต้นตอนนี้เลยแม่ก็ห้าสิบเก้าแกก็หกสิบก็พอดีอยู่บ้านไม่ต้องทำงานหนักเนาะ ก็เราเองก็ได้อยู่บ้านมีความสุขเนาะดูดูแลธรรมชาติดูแล ไปเนาะทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็มีความรู้เนาะทุกคน โอเคนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะในการเริ่มที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เราสามารถลงมือทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนคนอื่นเนาะเบนก็บ่ได้ซื้อพ่อแม่พันธุ์เนาะเบนก็เริ่มเอาจากไข่เพิ่นเนี่ยล่ะ ไปฟักไปเฮ็ดเอาทุกอย่างแล้วจ้ะเพราะเขาจะได้เรียนรู้นำเนาะ เขาบ่ต้องไปทางลัดมากอันนี้เขาก็ได้มีประสบการณ์ว่าเขาอยู่เขากินจังใดตอนหน่อยเขาเฮ็ดหยังอิหยังสินะจ๊ะ ก็มีความรู้แล้วก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะไปแล้วรักๆทุกคนค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ